เมื่อคืนนี้นะครับ กว่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะยัดเยียดความปราชัยให้กับเบรนท์ฟอร์ดนี่โอ้โหก็เหนื่อยหนักเลยกว่าจะทำประตูชัยได้นี่ต้องรอครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะครับเกือบไปเหมือนกันนะแล้วก็ชนะแค่วุดวิดชนะวุดวิดแค่ประตูเดียวเท่านั้นทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะฮะแมนซิตี้แซงอาร์เซนอลขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงหายใจ ลดต้นคอพวกพี่ๆนะฮะตอนนี้เหลือแต้มเดียวนะสามอันดับแรกของพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านไป ยี่สิบห้า นัดนะครับลิเวอร์พูลมี ห้าสิบเจ็ด แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้าสิบหก แต้มและอาร์เซนอล ห้าสิบห้า แต้มโอ้โหมีม้าสามตัวห้ำหั่นขับเคี่ยวเชือดเฉือนกันส่วน แมนยูฮะขอขอติ่งไว้หน่อยนะก็อยู่อันดับหกห่างจากพวกพี่ๆนี่ไม่มากฮะทางทฤษฎีที่ยังมีสิทธิ์ห่างอยู่สิบสามแต้มถ้าชนะรวดนะฮะในทุกนัดที่เหลือก็จะได้สักประมาณแปดสิบเศษนะก็ไปรอไปรอดูหัวตารางสถุยสัตว์นะเพอเจอร์แล้วคืนนี้นะครับมีทั้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลฮะจะลงเล่นกับลูตันทาวน์ ลูตันตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยไม่ใช่ตีสามนะฮะตีสองครึ่งนะฮะตามเวลาประเทศไทยลิเวอร์พูลจะลงเล่นก่อนอีกครั้งหนึ่งนะจะชิงจังหวะเล่นก่อนได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกับลูตันเนื่องเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้หงแดงไม่มีคิวเตะพรีเมียร์ลีกต้องทำศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีที่เวมบลีย์ในวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลแข่งก่อนแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์แมนซิตี้จะแข่งเท่ากันแล้วอ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลต้องชนะเท่านั้นย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหเล่นเอาแมนยูนี่ปั่นป่วนนะครับจวนเซจวนเจียนจะเสียประตูจวนเจียนจะถูกตีเสมออยู่หลายต่อหลายรอบเราจะเห็นเลยว่าลูตันเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ที่ บ้าบินอ่านะเล่นกล้าเล่นเกมรุกกับทีมใหญ่ๆ แล้วก็สามารถทำได้ดีเสียด้วยแต่ถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ยคือคือผมพูดแบบเนี้ย พวกพี่ๆอาจจะดูลูตันเมื่อวันก่อนเล่นงานแมนยูซะอ่วมเลยอาจจะรู้สึกแบบเออมีความหวาดระแวงอยู่เลยอาจจะกลัวลูตันผมบอกให้เลยถ้ามองลึกลงไปในรายละเอียดนะลูตันเกมเกมกับแมนยูอ่ะบุกใส่แมนยูนะฮะเล่นดีต่อบอลทำชิ่งนะฮะแล้วก็เปิดเกมรุกใส่เนี่ยดูเหมือนจะน่ากลัวดูเหมือนจะแบบเอ้ยสร้างความลำบากใจให้กับแมนยูได้ลูตันมีโอกาสยิงเยอะจริงนะฮะแต่มันไม่ใกล้เคียงเลยนอกจากประตูที่เสียเนี่ยองเดรโอนาน่าหรือที่ผมตั้งชื่อเล่นให้ใหม่ว่าไอ้น้อยหน่าเนี่ยแม่งแทบไม่ได้เซฟลูกอันตรายลูกยากลูกที่ต้องออกแรงแบบโอ้โหไม่มีเลยไม่มีแบบโอ้ยต้องพุ่งแบบพุ่งปัดลูกแบบเฮ้ยมึงเซฟได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยคือบุกจริงมีโอกาสยิงจริง แต่ ไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับ เกมรับของแมนยูมากนัก นะคือถ้าถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์การครองบอลแล้วเนี่ย บุกก็หาจังหวะจบก็ไม่ได้ ไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดอะไรมากมายเพราะฉะนั้น มันเหมือนกับ เอา ผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำนะฮะแล้วบิด บิดแล้วสะบัดใส่เพี้ยเพี้ยเพี้ยแค่นั้นเองแสบๆคันๆไม่ได้มีพลังทำลายรุนแรงอะไรไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะฮะ ลูตันน่ะ ไม่ต้องไปกลัวคือเหมือนสวยแต่รูปจูบไม่หอมเล่นงานแมนซิตี้ได้เล่นงานอาร์เซนอลได้เล่นงานสเปอร์ได้แต่ผลลัพธ์สุดท้ายลูตันก็แพ้อยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับพี่บิลลี่ที่ที่ตกอยู่ในอาการสั่นประสาทหวาดระแวงนะครับผมบอกให้เลยคืนนี้ ไม่ต้องกลัว นะกลัวสิ่งที่ต้องกลัวคือตอนนี้ลิเวอร์พูลประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บบานตะไทยเลยนะเดี๋ยวเราเราลองมาไล่กันดูผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์นะพ่อหมีพ่อหมีของผู้พี่พี่เจ็บ hamstring ลงเฝ้าเสาไม่ได้แน่ๆนะแล้วก็อาการก็ยังน่าเป็นห่วงอาจจะลงไม่ได้ในนัดชิงคาราบาวครับด้วยก็ต้องประคบประหงมกันเต็มที่นะพ่อหมีลงไม่ได้ก็ต้องให้ลูกหมีลงนะฮะลูกหมีคาเลเฮอร์นะครับแผง back four ก็ยังขาดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแต่ผู้วิพรีคงไม่ยี่หระสักเท่าไหร่ในเมื่อมีคอนเนอร์แบรดลีย์อยู่แล้วนะก็น่าจะให้ไอ้แบรดลีย์เนี่ยลงคู่เซนเตอร์นะครับนะก็ยังอยู่กันครบครันเฟอร์จิลฟานไดกับอิบาฮิมากูนาโกนาเต้ก็อาจจะอาจจะสลับสักคนหนึ่งเก็บไว้สักตัวหนึ่งเจอกับไล่อาจเจอกับลูตันนะอาจจะเอายาเรลคอนซ่าลงมาคู่กับฟานไดหรือเอาคอนซ่ามาคู่กับโกนาเต้ก็เป็นได้นะป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวเจ็บอีกคนไม่ได้ลงนัดชิงชนะเลิศนะครับมีน่าจะมีการ rotation กันสักหนึ่งตำแหน่งส่วนทางซ้ายนะก็มีทั้งโจโกเมสนะมีทั้งแอนดรูโรเบอร์สันคอสตาซิมิการ์ดก็กลับมาแล้วนะครับอาจจะมีการ rotation กันอีกสักหนึ่งตำแหน่งนะซิมิการ์ดไม่ได้ลงเล่นมานานก็อาจจะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้ก็เป็นได้หรือจะเอาโกนาเต้หรือจะยังใช้แอนดรูโรเบอร์สันตรงกลางนะครับนัดล่าสุดจูดไม่ใช่เคอร์ติสโจนส์นะครับบาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งลงเล่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ยังมีวาตารุเอนโดอ๋อเอนโดวาตารุเอนโดอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์อ่ายังมีไรอันกราเฟนแบกนะครับยังมีฮาวิเอเลียต ผมก็มองว่าเกมนี้คงจะเน้นกลางไว้ก่อนทั้งเอนโดทั้งแม็กอลิสเตอร์น่าจะได้ลงนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นฮาวิเอเลียตหรือไม่ก็เป็นไรอันกราเฟนแบกแล้วก็พักนะครับอาจจะพักอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์บ้างก็ได้นะใช้เอนโดแล้วก็มีกราเฟนแบกกับฮาวิเอเลียตโซบอสไลยังไม่หายเจ็บนะครับโซบอสไลยังลงเล่นไม่ได้แน่นอนสามกองหน้า พูดแล้วก็น่าเสียดายนะฮะเดียโก้โชต้าเจ็บนะน่าจะเป็นเดือนต่ำๆนะฮะต่ำๆน่าจะเป็นหนึ่งเดือนลงเล่นไม่ได้แน่ๆรวมถึงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะฮะก็ขออวยพรให้หายเร็วๆแล้วกันนะครับขาดโชต้าไปก็น่าจะส่งผลกระทบพอสมควรแหละนะครับเพราะว่าโชต้าเนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงแล้วก็เป็นคนที่หาจังหวะทำประตูได้เฉียบคมเสียโชต้าไปนะครับได้โมซาร่ากลับมามีข่าวว่าเจ็บเล็กน้อยผมเชื่อว่าโมซาร่าเนี่ยน่าจะมีชื่อบนมานั่งสำรองนะครับถ้าลงตัวจริงไม่ได้ดาวินนูนเยสนะฮะออกไปจากเกมล่าสุดเนี่ยหลังจากจบครึ่งแรกเขาบอกว่ามีอาการแต่ผมมองว่าก็คงไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอย่างไรก็ตามคิดว่าเจนคล็อปจะ drop เอาไว้ก่อนเพื่อให้สมบูรณ์สุดขีดที่สุดในการเจอกับเชลซีวันอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นนะครับสามกองหน้าของหงแดงทางซ้ายจะเป็นลุยดีอาร์สนะครับ หน้าเป้านะฮะหรือจะเป็น false nine จะ เป็น false nine ก็ได้ก็คือ โคดี้คักโปเอ้ยไม่ใช่คักโปเอ้ยพี่คักโปเอ้ยเหี้ยคักโปเอ้ยถูกแล้วสัตว์นะส่วนทางขวา ผมมองว่าเขาจะเก็บซาร่าไว้บนมานั่งสำรองก่อนอาจจะเอาฮาวิเอเลียต ลงเล่นเป็นหน้าขวานะครับส่วนตรงกลางก็ อาจจะเป็นเอนโด ไมกาลิสเตอร์นะแล้วก็กราเฟนแบร์ก ดูแล้วก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับ ตัวเจ็บเยอะแต่คุณภาพมาตรฐานโดยรวมยังสูงกว่า แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเล่นที่แอนฟิลด์ นะครับเชื่อขนมกินได้ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนี่ นะ นรกทีมเยือนครับไม่มีพลาดง่ายๆแล้วก็สถิติเจอกับลูตัน ในประวัติศาสตร์เลยนะฮะตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร ไม่เคยแพ้ลูตันคาบ้าน เพราะฉะนั้น พวกพี่ๆ อย่างที่ผมบอกยืนยันอีกครั้งฮะสบายใจได้ ไม่มีปัญหาแน่นอนคืนนี้ขออนุญาตผมดูหน่อยแล้วกันนะฮะตอน ตีสองครึ่งไม่ต้องขอบคุณนะฮะก็ถ้าไม่ดูเดี๋ยวมันทำงานไม่ได้เดี๋ยวไม่มีอะไรมาเอามาพูดคุยก็ขออนุญาตอีกครั้งนะฮะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าคืนนี้ตีสองครึ่ง ผมขออนุญาต ดูเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับลูตันทาวน์ด้วยแล้วก็ อยากจะบอกเพื่อนๆอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งว่า สบายใจได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวเข้าใจว่าอาจจะอึดอัดอาจจะแบบเกิดอาการแบบหวาดระแวงอาจจะแบบเป็นกังวลวิตกอะไรแบบนี้แต่เจอกับลูตันทาวน์ โหขนาดแมนยูยังชนะเลย พวกพี่ๆไม่ชนะนะเล่นในบ้านไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว